โอ้วันนี้นี่แดด ร้อนมากครับนี่ ผมนี่ยืนอยู่ท่ามกลาง แสงแดดเลยครับไม่มีร่มต้นมงต้นไม้ให้ถ่ายครับ ไม่มีให้ยืนหลบแดดเลยครับ ว้า อ่ะสวัสดีครับสวัสดีชาว YouTube ทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดัมซิ่งอุดรธานีสองนะครับ คลิปนี้ก็พามาอยู่กับ จานเตี๋ยวครับอยู่กับเจ้า Kobelco sk สองร้อยขีดแปด Super ครับตัวแรกนะครับผม อ่ะวันนี้จานเตี๋ยวก็ทั้งตักลูกรังทั้ง ขุดสระครับ ขุดสระก็อยู่ฝั่งด้านนี้ครับขุดสระนี่จะเป็นงาน งานดินของรถสิบล้อนะครับ ส่วนงานลูกรังนี่ น่าจะเป็นรถหกล้อครับวิ่งขายเที่ยวตามหมู่บ้านของชาวบ้านนะครับผม อ่ะส่วนใครที่เข้ามารับชมใหม่ก็ฝากกดไลค์กดติดตาม YouTube ช่องรถดัมซิ่งอุดรธานีสองด้วยนะครับ อย่าลืมกดลูกกระดิ่งไว้เพื่อเป็นการแจ้งเตือนในเวลาที่ผมอัพคลิปใหม่ๆให้รับชมกันด้วยนะครับผม อ่ะหมุนโอ้วันนี้เจ้านี่จวดๆนะ จานเตี๋ยวนะครับ <laughs> อ่ะหลายวันครับไม่ได้มา เยี่ยมเยือนครับไม่ได้มาเล่นด้วยเลย ผมก็ติดภารกิจ ทำงานเหมือนกันครับหลายวันครับ กว่าจะเสร็จนะครับ วันนี้ก็หยุดครับพักผ่อนครับเสร็จงานแล้วก็ อ่าขอเท่าแก่พักผ่อนก่อนหนึ่งวันครับพรุ่งนี้ค่อยลุยต่อนะครับ ก็ปวดขาด้วยครับเมื่อวานเออเมื่อเช้านี่ครับ ขาชา ไม่รู้สึกนะครับไม่รู้สึกว่า เป็นอะไรครับ มันชาแบบว่า ไม่รู้สึกอะไรเลยครับขาผมนี่ ก็ยังชั่วหน่อยครับ กินยากินอะไรนอนพักผ่อนไปครับ กว่าจะได้ออกมาถ่ายวิดีโอก็ อ่ะ ช่วงบ่ายพอดีครับออกมานะครับ จานเตี๋ยวก็ถากข้างแล้วครับนี่ เป็นงานขุดลอกสระเก่าด้วยนะครับนี่ตรงนี้ครับ อ่ะ เจาะคันสระแล้วนะ โอ้ร้อนครับไม่ไหว เดี๋ยวเราต้องเดินไปถ่ายอยู่ในร่มแอบส่องไกลนิดนึงครับ แม่จานเตี๋ยวเจ้าจะได้พักไหมนี่ <laughs> รถดำเล่นแบบมาไม่ขาดสายครับ คงจะไม่ได้จอดพักครับ <laughs> พักแค่นิดหน่อยครับ นี่ก็เป็นเทรลเลอร์ หางปลานะครับ ของทีมงาน เสียทูลครับ อ่ะโอ้มีแต่ เจ้าพี่หลงฟูโซ่ทั้งนั้นเลยครับ อ่ะพี่หลงตาเหลี่ยมครับไม่รู้ว่าคันนี้เทอร์โบหรือเครื่องธรรมดาหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าหรือเปล่าครับ โบหรือเปล่าเพราะว่า เก็บรายละเอียดใหม่ครับนี่ ปกติถ้าพี่หลง รุ่นนี้นะครับ ดูง่ายๆครับดูสติกเกอร์ครับถ้าเราไม่ไปส่องนะ ถ้าเป็น เอฟ เอ็น ห้าสองเจ็ด ก็จะเป็นพี่หลงหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าธรรมดานะครับ อยู่ติดอยู่ตรงแคปครับ ถ้าเป็น เอฟ เอ็น ห้าสองเจ็ด เอส ก็จะเป็นพี่หลงเทอร์โบนะครับ เอา ไปครับ อ่ะเรามาส่องอยู่ในร่มกันบ้างครับ ร้อนครับแดดร้อนจัดครับวันนี้ เมื่อคืนก็ฝนตกครับ แต่ว่าตกไม่นานเท่าไหร่ครับ พอมี น้ำมาหล่อเลี้ยงข้าวครับ อ้าว โจรบั้งไฟก็มาครับนี่ นู่น <laughs> มาแล้วเจ้าร็อกกี้ครับหกล้อครับ น่าจะมาซื้อลูกลังด้วยครับ อ่ะจานเตียวนี่เดินเหนื่อยแน่ครับนี่ ใส่สองไกลเอาครับ ก็ระยะนี้ก็ดูเห็นทุกมุมดีครับ แล่นเส
มันเสียบ
เด็กเขียวเหรอ เสียนุ่มครับนี่ เจ้าของร็อกกี้ครับ ปิดหน้าปิดตา <laughs> แล่นกับไผ
อ่ะ
แล่นกับไผ
แล้วผู้เดียวนี่ละโต้ไปกัน
ว้า
เห็นไหมสามสี่เดียว
โอ้หัวก็มาสิเดี๋ยวนี้
เออ ก็มีงานอยู่เลยจอด โดนแล้ว
แต่นี่ก็
แล้วรถกุ้งหำกับท่านเลียวอยู่เลย
อ๋อคือว่าจะเปลี่ยนใส่เคสามวีบ่ สร้างได้สร้างหมูบ่
เออไอ้ตั้งของลูกเทียบอะไรเขาเฮ็ดไม่ความเรียบร้อยมีแต่มาประสบจบเลยนะ
บ่บ่สร้างได้มาใส่ให้บ่นี่
ไอ้ทางหมูได้
เห็นเราโพสต์ลงเฟซอยู่เราสร้างของสร้างหยัง แม่นเนาะ
เป็นคือของตัวบือนั่นล่ะ เอาปั๊มเอาปั๊ม ที่แรกมันซึมมันซึมหนา ซึมหนาแป้นมันน่ะ วันนี้สร้างประกอบวันนี้มันซ่าวันนี้
ใช่เอาก็
มันซ่าบ่มีแห้งคือตอนสร้างหมูมาเฮ็ดให้ที่แรกนั่นล่ะคือของวายีบือน่ะบ่มีแห้งตักบ่ได้เลย
โอ้ มันไล่หักไปคัดใส่ซื้อกันบ่นี่
มันนั่น วันนี้เอาไปเฮ็ดวันนี้ สร้างหมูเลยว่าต้องเปลี่ยนเบิดสุด ก็เลยบ่เปลี่ยนบ่หยังสั่งใหม่เลย
ซื้อลูกใหม่เลย คือเก่าละคันมันนั่นคันมันเปลี่ยนก็ใส่ได้บ่โดน
อืมมันสิเป็นคือของวายีบือล่ะเจือๆเลยล่ะ
ซื้อลูกใหม่จบเลย
อืม ก็เลยบอกว่าคันเป็นจั่งซั้นซื้อใหม่โลด ซ่อมได้ก็บ่จบ
ตอนนี้หัวจะเก็บงานแล้ววันได้ข่อยก็ได้
เทิงถมสาเทิงขุดสาบ่อยู่หั่น
แม่น <laughs> ทั้งถมทั้งขุดทั้ง ทั้งถมอีกหมองนึงอีก ถมทั้งขางอีกถมสาอีกเขี้ยลิงป้านหกหกนั่นโอ้ยกว่าไผบ้านกว่าใหญ่ข่อยจน สิให้เนาะเอาลมมัน ลำมันบ่ไปหยังแล้วแต่ว่าหากมันแหมกว่าไผบ้านกว่าบักใหญ่แม่อยู่หั่นแหม
เออ เอามันแล้ว
ข่อยจนเจ็บแอวเบิดเนาะ เปลี่ยนเบิดเลยเว้ยหั่น
บ่มีงานหรอบ่คือย่างรถไปจอดแล้ว
สิไปจกดินขายได้บ่นี่ สิไปตักดินอยู่หั่นแล้วขาย
ที่ใด
อยู่หน้ายายเกียวนั่นแหล้ว <laughs> อ่ะก็คุย ตามภาษา คนวิ่งงานด้วยกันครับ เจ้าร็อกกี้เจ้าฟูโซก็เตรียมออกไปเรียบร้อยครับนี่ เจ้าร็อกกี้ก็มาซื้อลูกลังจานเตี๋ยวก็เดินมาข้างบนเรียบร้อยครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะไปยืนอยู่ตรงแดดอีกครั้งนะครับตรงท้ายหางปลาครับ <laughs> ไปยืนถ่ายอยู่ท้ายเทรลเลอร์ให้ดูใกล้ๆครับ ว้า เสียงรถเจ้านี่ คันนี้ยาวนะครับนี่ เจ้าหกล้อคันนี้ครับ ดูช่วงกระบะครับยาวมากนะครับ อ้าวมาถึงจานเตี๋ยวก็จ้วงเอาจ้วงเอาเลยครับ เพราะว่าลูกลังจานเตี๋ยวนี่มิกไว้เรียบร้อยครับ <laughs> อย่าเอาก้อนให้เขาได้ลูกพี่ <laughs> อ่ะช่วงนี้บ่อลูกรังนี่ก็แต่ละทีมงานก็เริ่มจะหายากแล้วนะครับ ยากเพราะอะไร เพราะว่าชาวนา เขาหว่านข้าวกันหมดแล้วครับไม่มีบ่อลงครับ ถ้าใครมาเจาะไว้ก่อน ก่อนช่วงหน้าฝนจะหว่านข้าวนี่ก็ถือว่าโชคดีไปครับ ก็ได้บ่อตักลูกรังช่วงหน้าฝนครับ โอ้ลูกรังนี่แดงจึงครึ่งครับ <laughs> อ่ะมาประเดิมเที่ยวแรกครับวันนี้เสียนุ่มครับ ใส่ให้เยอะๆหน่อยเด้อเที่ยวเที่ยวแรกนี่จานเตี๋ยว ไปโชว์ลูกค้าก่อน <laughs> เอาอีก <laughs> โอ้จานเตี๋ยวนี่เย็นสบายเลยครับนั่งอยู่ในรถนี่ มีแอร์เย็นๆครับ เอา ไป เอายังไม่พออีก โอ้ เจ้าคือใส่เยอะแท้ <laughs> คันนี้มันใหญ่มันยาวด้วยนะครับนี่ ดูครับแบกไปเลยโอ้ พอแล้วครับ <laughs> เสียนุ่มโบกมือแล้วพอว่างั้น อ่ะส่วนเจ้าฟูโซ่สิบล้อนี่น่าจะจอดกินข้าวแล้วครับ อ่ะบ่ายแล้วเนาะ ก็เริ่มจะหิวนะครับ อ่ะเจ้าร็อกกี้เสียนุ่มก็ไปแล้วครับนู่น เห็นแต่ตูดครับ <laughs> อ่ะส่วนคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตาม YouTube ช่องรถดัมซิ่ง อุดรธานีสองด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ